วันนี้เข้ามาทักทายกันเป็นประจำนะครับ วันจันทร์ช่วงหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับ วันนี้เดือนกันยาแล้วครับ วันที่สองนะครับ ก็หัวข้อที่เราจะมาพูดกันวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Down Syndrome เด็กดาว ซึ่งอันนี้เป็นโรคทางพันธุกรรมโรคหนึ่งที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะครับ แล้วก็พูดถึงเด็กดาวอ่ะ ส่วนใหญ่ใครๆก็รู้จักทั้งนั้นน่ะนะครับ ทีนี้การเป็นเด็กดาวแล้ว มันเกิดมาจากอะไร เราจะป้องกันได้ไหมถ้าเคยมีลูกเป็นมาแล้วท้องหน้ามันจะเป็นอีกหรือเปล่า ก็เลยเออเอาประเด็นนี้แหละมาคุยให้ทุกคนฟังกัน เชื่อว่าทุกคนก็คงสนใจกันอยู่นะครับ ยังไงถ้าใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาทักทายกันก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หรือว่าถามปัญหาเรื่องการมีลูกยากนะครับ ถามไว้ในช่วงระหว่างที่เราไลฟ์เลยครับ หลังจากคุยกันเรื่องดาวจบแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมาตามตอบคำถามให้ครับ ก็เมื่อถามคำถามแล้วอย่าลืมรอคำตอบด้วยนะครับ บางทีใช้เวลานิดนึงกว่าจะตอบนะครับ คุณปิยดาสวัสดีครับ อ่าโอเคครับ ครับ Down Syndrome นะครับ หรือเด็กดาวนะครับ เป็นโรคหนึ่งทางพันธุกรรมที่เรารู้จัก ซึ่งจริงๆแล้วโรคทางพันธุกรรมเนี่ยมันก็จะมีแบ่งเป็นได้หลายประเภทนะครับ อย่างแรกเลยเช่นโรคทางพันธุกรรมที่เกิดมาจากความผิดปกติของจำนวนโครโมโซมนะครับไอ้โครโมโซมที่ว่าคืออะไร โครโมโซมที่ว่าก็คือไอ้เราเคยเห็นรูปไหมแบบมันเป็นเหมือนปาท่องโก๋เป็นคู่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 กันอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเราเจาะเลือดไปตรวจเนี่ยก็สามารถตรวจไอ้ตัวโครโมโซมนี้ได้นะครับ คนเรามีโครโมโซมอยู่ ยี่สิบสาม คู่นะครับ หรือว่า สี่สิบหก แท่งนะครับ กับโรคพันธุกรรมชนิดที่สองก็คือพวกที่เกิดจากความผิดปกติระดับยีนนะครับ ยีนก็คือเป็นตัวควบคุมการทำงานของโปรตีนในการดำรงไว้ซึ่งร่างกายของเรานะครับ บางทีถ้ายีนผิดปกติไปนะครับ ก็ทำให้เกิดโรคต่างๆขึ้นมานะครับ โรคที่เกี่ยวกับยีนที่เรารู้จักกันดีพูดกันบ่อยๆ ก็คือโรคของทาลัสซีเมียนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งครับ โรคพันธุกรรมที่เกิดจากกลุ่มจากหลายปัจจัยร่วมกัน multifactorial นะครับหรือว่ายีนหลายๆยีนร่วมกันนะครับ อันนี้ครับก็เช่นพวกกลุ่มเบาหวานความผิดปกติอะไรเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ติดอยู่ที่ปากโรคความผิดปกติเรื่องของอัลไซเมอร์อะไรพวกนี้ครับ มันก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น multifactorial เรื่องของ multi polygenic gene อะไรอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาเจาะประเด็นในเรื่องของความผิดปกติ จากโครโมโซมนะครับ ที่เจอบ่อยที่สุดโรคหนึ่งเลยก็คือเรื่องของโรค Down Syndrome นะครับ Down Syndrome มันเป็นคำภาษาอังกฤษนะครับ ก็ บางคนบางคนคนไทยก็พูดแบบเด็กดาวเด็กดาวอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือบางคนก็เรียกว่าเป็นเอ๋อหรือเป็นปัญญาอ่อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความผิดปกติอันเนี้ยครับ มันเกิดความผิดปกติตั้งแต่ระดับเซลล์ ตั้งแต่เป็นตัวอ่อนเลยนะ ไม่ใช่ว่าคลอดออกมาแล้วเป็นทีหลังก็หรือว่าเป็นเด็กในท้องแล้วเป็นนะครับเป็นมาตั้งแต่ระดับที่เป็นเซลล์ตัวอ่อนเลยอย่างที่เราเก็บไข่อะไรอย่างเงี้ยมาเนี่ยก็คือระหว่างการเจริญเติบโตระดับที่เป็นเซลล์เนี่ยมันจะมีการแบ่งเซลล์นะครับจากไข่ผสมกับอสุจินะครับแล้วเกิดการแบ่งเซลล์จากหนึ่งเซลล์เป็นสองเซลล์สี่เซลล์แปดเซลล์จนเป็นตัวอ่อนบลาสโตซิสเนี่ยถ้าจะเป็น Down Syndrome เนี่ยก็คือเป็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละนะครับโดยสาเหตุที่ทำให้เกิดความผิดปกติเนี่ยครับมันเกิดมาจากการที่เมื่อเราอายุมากขึ้นโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับสารเคมีต่างๆที่อยู่ในเซลล์ไข่ครับก็อายุมากขึ้นตามไปด้วยนะครับทำให้เมื่อระหว่างที่การแบ่งเซลล์เนี่ยมันต้องใช้สารเคมีต่างๆในตัวเซลล์เนี่ยแหละ พอสารเคมีต่างๆอายุมากขึ้นนะครับมันก็เกิดการทำงานที่ไม่ดีเกิดความผิดพลาดในการแบ่งเซลล์ได้นะครับทำให้เมื่อแบ่งเซลล์แล้วโครโมโซมมันแบ่งแบบไม่สมดุลครับแทนที่จะแบ่งไปคนละครึ่งครึ่งครึ่งมันแบ่งแล้วบางเซลล์เนี่ยได้โครโมโซม Down Syndrome คือโครโมโซมตำแหน่งที่ยี่สิบเอ็ดเกินมาแท่งหนึ่งครับก็คือมันเอาไปเอาจากไอ้เซลล์อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมาโผล่ที่อีกอันอีกครึ่งหนึ่ง ก็ได้เป็นสาม สามโครโมโซม Down Syndrome เนี่ยทั้งหมดสามแท่งนะครับอันนี้คือเกิดความผิดปกติขึ้นมาบางคนภาษาอังกฤษก็เรียกว่า trisomy ยี่สิบเอ็ดก็คือโครโมโซมที่ยี่สิบเอ็ดเกินมาแท่งหนึ่งถ้าเราเจาะเลือดคนที่เป็น Down Syndrome มาตรวจนะครับเราก็จะเจอว่ามันจะเป็นไอ้แท่งคู่ๆที่เป็นปาท่องโก๋เนี่ยแหละนะครับแต่เกินมาแท่งหนึ่งครับจากคนทั่วไปที่มีโครโมโซมสี่สิบหกแท่งอันนี้ก็จะมีสี่สิบเจ็ดแท่งโดยแท่งที่เกินมาแท่งหนึ่งเป็นแท่งที่ยี่สิบเอ็ดอาการที่เกิดขึ้นได้ก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่อง ไอ คิว นะครับก็คือมีปัญหาการเข้าสังคมมีปัญหาอวัยวะผิดปกติครับบางคนมีปัญหาหัวใจพิการแต่กำเนิดได้มีปัญหาโรคไตมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงเรื่องของอายุครับบางคนก็บอกว่าอายุจะสั้นลงนะครับแต่สั้นลงที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ว่าคลอดออกมาไม่กี่ปีแล้วเสียชีวิตนะครับก็อยู่ได้ถึงสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเช่นเดียวกันเนี่ยแหละครับ นะทีนี้ถ้าเกิดว่า เราท้องล่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเฮ้ยลูกในท้องเราเนี่ยเป็น Down Syndrome หรือเปล่า นะครับมันสามารถบอกได้เรื่อยๆเลยแหละระหว่างการตั้งท้องนะครับว่าลูกเราเนี่ยมีโอกาสเป็น Down Syndrome หรือเปล่าโดยความเสี่ยงของลูกที่จะเป็น Down Syndrome เนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นตามอายุคุณแม่ที่มากขึ้นนะครับอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ครับว่ายิ่งอายุแม่มากขึ้นเซลล์ไข่แก่มากขึ้นสารเคมีในเซลล์ไข่มันแก่มากขึ้นก็ทำให้แบ่งเซลล์แล้วผิดปกติ นะครับโดยเขาจะมีตัวเลขอยู่ครับว่าถ้าเกิดว่าเราอายุสามสิบห้าปี นะครับทุกๆทุกๆคนที่อายุสามสิบห้าปีถ้าเอามาสี่ร้อยคน จะมีลูกคนหนึ่งเป็น Down Syndrome ครับ นะครับก็คือหนึ่ง หนึ่งต่อสี่ร้อยถ้าอายุสามสิบห้าปียิ่งอายุมากขึ้นความเสี่ยงมันมากขึ้นครับถ้าเราอายุสี่สิบปีครับความเสี่ยงมันจะอยู่ประมาณร้อยคนเป็นหนึ่งคนนะครับก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อายุประมาณสี่สิบปีอาจจะเห็นว่ามันไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรือว่าบางคนอายุน้อยเนี่ยความเสี่ยงมันก็น้อยไปกันใหญ่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆมันก็ถือว่าเป็นโรคหนึ่งที่มีความสำคัญแล้วก็ ค่อนข้างทำให้เรามีปัญหาในการเลี้ยงดูเด็กที่เกิดมาหรือว่าการใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยมีการแนะนำโดยกระทรวงสาธารณสุขนี่แหละโดยการฝากครรภ์ทุกโรงพยาบาลทั่วไปเลยครับว่าโรคที่จำเป็นในการตรวจในระหว่างการตั้งท้องเนี่ยครับโรคหนึ่งก็คือ Down Syndrome นี่แหละนะครับโดยการตรวจมันบอกได้หลายระยะมากเลยครับเริ่มตั้งแต่ในช่วงระยะสามเดือนนะครับที่อายุครรภ์ประมาณ สิบถึงสิบสอง สัปดาห์เนี่ยครับมันก็จะมีการตรวจที่เขาเรียกว่าเจาะเลือดแม่เนี่ยไปตรวจหาภาวะเสี่ยง Down Syndrome นะครับการตรวจก็แบ่งเป็นสองอย่างครับตรวจดูฮอร์โมนอย่างหนึ่งกับตรวจดูชิ้นส่วนของ ดี เอ็น เอ เซลล์รกของลูกที่หลุดเข้ามาในกระแสเลือดแม่นะครับดูฮอร์โมนก็จะมีความแม่นยำอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าดูตัวเซลล์รกของลูกก็จะความแม่นยำของ Down Syndrome ก็ขึ้นไปถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นการเจาะเลือดตรวจนะครับเจาะเลือดที่แขนแม่นี่แหละเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ทำให้แท้งแน่นอนกับเมื่อโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับหรือว่าตรวจเลือดคัดกรองไอ้ระดับแรกแล้วเนี่ยมันผิดปกติมันก็จะไปสู่การตรวจเจาะน้ำคร่ำนะครับอันนี้หลายๆคนได้ยินแหละว่าถ้าอายุเกินสามสิบห้าปีขึ้นไปต้องเจาะน้ำคร่ำนะครับอันเจาะน้ำคร่ำเนี่ยเป็นการตรวจเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าลูกของเราเนี่ยเป็นหรือไม่เป็นจริงๆเป็นการตรวจวินิจฉัยเลยนะครับแต่โดยทั่วไปปัจจุบันเราก็ไม่ได้เจาะน้ำคร่ำทุกคนนะครับมันจะเริ่มจากตรวจคัดกรองตอนช่วงสามเดือนนี่แหละไม่ว่าจะเป็นการเจาะเลือดดูฮอร์โมนหรือว่าดูโครโมโซมจากเซลล์รกของลูกที่หลุดมาในกระแสเลือดแม่ที่เรียกว่า เอ็น ไอ พี ที นะครับหลายๆยี่ห้อมีหลายยี่ห้อนะครับถ้ามันไม่ผ่านนะครับถึงจะไปเจาะน้ำคร่ำที่ช่วงประมาณสี่เดือนเพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่ง <coughs> นะครับนอกจากนี้ครับมันก็ไปสู่ว่าบางทีก็อาจจะอัลตราซาวด์แล้วเจออะไรผิดปกติได้ตอนช่วงอายุครรภ์ห้าเดือนที่ทำให้สงสัยภาวะ Down Syndrome ได้บ้างเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าอัตราการแม่นยำในการวินิจฉัยจากอัลตราซาวด์เนี่ยมันก็จะน้อยกว่านะครับจนสุดท้ายเลยอะครับเมื่อคลอดอะครับก็จะเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าลูกของเราเนี่ยมันแข็งแรงดีไหมนะครับจริงมันก็เป็นการเจาะเลือดจากเด็กนั่นแหละแต่หลายๆคนที่เป็น Down Syndrome เนี่ยครับเวลาที่คลอดออกมาเนี่ยมันมีหน้าตาที่เป็นลักษณะ typical เลยเป็นลักษณะที่เห็นแล้วบอกได้เลยว่าเป็น Down Syndrome จะตาชี้ๆหน่อยตาห่างๆหน่อยนะครับสามารถดูหาดูรูปได้พวกนี้เลยครับว่าเห็นหน้าเนี่ยก็จะคล้ายๆกันหมดเลยในคนที่เป็น Down Syndrome นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ท้องธรรมชาติเองล่ะถ้าเราไปทำ อิกซี่ หรือว่าเราไปทำเด็กหลอดแก้วนะครับเราจะสามารถรู้ได้ไหมครับว่าลูกของเราเนี่ยเป็น Down Syndrome หรือเปล่า นะครับถ้าเกิดว่าเป็นการทำ อิกซี่ ทำเด็กหลอดแก้วนะครับเราก็จะเอาไข่ที่เก็บมาจากทางฝ่ายหญิงนะครับมาผสมกับน้ำเชื้อฝ่ายชายนะครับแล้วก็ เราก็จะทำการผสมแล้วก็ผสมด้วยวิธี อิกซี่ เนาะแล้วก็เลี้ยงต่อในระยะประมาณ ห้าถึงหก วัน มันก็จะเกิดการแบ่งเซลล์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เซลล์ที่แบ่งออกมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น Down Syndrome เนี่ยคือมันรู้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ เพราะว่าเขาจะมีความผิดปกติตั้งแต่ระยะที่เป็นตัวอ่อนอย่างนี้เลยครับ ซึ่งถ้าใครมีโอกาสได้ตรวจโครโมโซมตัวอ่อนก่อนย้ายกลับเข้าสู่โพรงมดลูกหรือที่เขาเรียกกันว่า พี จี ที เอ นะครับก็เป็นการตรวจดูว่าตัวอ่อนของเราเนี่ยมีโครโมโซมครบปกติ สี่สิบหก เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือ สี่สิบหก เอ็กซ์ วาย หรือเปล่านะครับการตรวจ พี จี ที เอ นะครับโดยการตัดเซลล์บางส่วนที่จะกลายไปเป็นรกนะครับจากตัวอ่อนเนี่ยไปตรวจเนี่ยทำให้เราสามารถบอกได้เลยครับว่าลูกของเราเนี่ยตัวไม่ใช่ลูกของเรานะตัวอ่อนตัวนี้เนี่ย นะครับเป็น Down Syndrome หรือเปล่านะครับอันนี้ค่อนข้างแม่นยำมากเลยนะครับ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราตรวจโครโมโซมออกมาแล้วเป็น Down Syndrome มันก็จะรายงานผลเป็น สี่สิบเจ็ด นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หรือ เอ็กซ์ วาย นะครับแล้วก็บวก ยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือโครโมโซมแท่งที่ สิบเอ็ด เกินมาแท่งหนึ่งนะครับก็ทำให้ทั้งหมดมันเป็น สี่สิบเจ็ด โครโมโซมโครโมโซม สี่สิบเจ็ด แท่งนะครับก็อันเนี้ยก็จะรู้เลยว่าตัวอ่อนตัวไหนเป็น Down Syndrome ซึ่งถ้าเป็น Down Syndrome แล้วตัวอ่อนตัวไหนเป็น Down Syndrome แล้วเราจะทำยังไงครับแน่นอนเราไม่ได้อยากได้ลูกที่เป็นโรคนะครับเราอยากได้ลูกที่แข็งแรงสุขภาพดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ใช้ตัวอ่อนตัวที่เป็น Down Syndrome นั้นมาย้ายตัวอ่อนกลับเข้าสู่โพรงมดลูกในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตรวจโครโมโซมล่ะนะครับมันก็จะมีความเสี่ยงเหมือนกับ คนทั่วไปที่ตั้งท้องเองโดยธรรมชาติเลยครับเพราะว่าเราก็แค่ได้ตัวอ่อนระยะบลาสโตซิสมาแล้วก็ย้ายกลับเข้าสู่โพรงมดลูกนะครับแล้วเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นมาเมื่อตั้งครรภ์แล้วอะครับก็คงจะต้องไปตรวจเหมือนกับที่เมื่อกี้บอกเลยว่าเหมือนคนท้องธรรมชาติเลยก็คือช่วงประมาณ สิบถึงสิบสอง สัปดาห์อาจจะตรวจเป็นพวก เอ็น ไอ พี ที หรือว่าเจาะดูฮอร์โมนนะครับว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็น Down Syndrome มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าตรวจดูแล้วมีความเสี่ยงมากก็อาจจะต้องไปเจาะน้ำคร่ำต่อไม่ต่างกับคนที่ท้องโดยธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเราทำ อิกซี่ หรือว่าทำ ไอ วี เอฟ นะครับแล้วมีโอกาสโชคดีครับมันสามารถตรวจโครโมโซมตัวอ่อนก่อนย้ายกลับเข้าสู่โพรงมดลูกได้เนี่ย มันก็เป็นแนวทางหนึ่งเป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ได้ตั้งแต่ก่อนท้องเลยว่าตัวอ่อนที่เราย้ายเนี่ยเป็น Down Syndrome หรือเปล่าซึ่งถ้าตรวจแล้วไม่เป็นนะครับโอกาสที่มันจะกลับมาเป็นทีหลังจริงๆเนี่ยมันก็ยิ่งน้อยมากๆเลยน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อให้มั่นใจเลยครับว่าท้องที่เราท้องมาเนี่ยเมื่อตรวจโครโมโซมตัวอ่อนมาแล้วมาย้ายตัวอ่อนแล้วเนี่ย นะครับโอกาสได้ลูกแข็งแรงแข็งแรงปกติดีเนี่ยสูงมากเลย นะครับส่วนใครที่ถ้าเกิดว่าเคยตั้งท้องนะครับแล้วมีลูกเป็น Down Syndrome ไปแล้วครับท้องแรกนะครับถามว่าท้องหลังเนี่ยมีโอกาสเป็นอีกไหมนะครับจริงๆ Down Syndrome สาเหตุการเกิด Down Syndrome ส่วนใหญ่เลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกิดจากการที่อายุมากขึ้นแล้วเซลล์ไข่มันมีอายุมากขึ้นสารเคมีต่างๆมันอายุมากขึ้นทำให้ทำงานผิดปกติเนี่ยครับโอกาสที่จะเป็น Down Syndrome จากลักษณะนี้ซ้ำเนี่ย มันน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับมันเป็นเหมือนอุบัติเหตุทางพันธุกรรมอย่างหนึ่งครับที่แบ่งเซลล์แล้วเกิดผิดปกติขึ้นมา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คำแนะนำทั่วไปก็คือสามารถตั้งครรภ์ได้เนี่ยแหละครับโดยธรรมชาติเนี่ยแหละครับโอกาสเป็นซ้ำของ Down Syndrome น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับรู้สึกว่าเราสามารถโอเคไปต่อได้โดยการทำ อิกซี่ แล้วตรวจโครโมโซมตัวอ่อนมันก็คงจะทำให้เรามั่นใจได้มากกว่านั่นแหละครับว่า ลูกของเราในท้องต่อไปเนี่ยจะแข็งแรงสุขภาพดีแล้วก็ไม่ได้เป็น Down Syndrome นะครับ